สวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเย็นนะครับ พี่น้องครับที่พี่น้องเห็นอยู่เบื้องหน้านี้ เขาเรียกว่าเต่า <laughs> พี่น้องบอกว่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นเต่า มันไม่ใช่เต่าธรรมดานะครับพี่น้องสังเกตไหมว่ามันจะกระดองมันจะสีเหลืองๆมันเป็นเต่าภูเขาหรือว่าเต่าบกนะครับ พี่น้องทราบไหมว่าเต่าภูเขาหรือว่าเต่าบกเนี่ย เวลาเราเอาไปปล่อยลงน้ำแล้ว มันจะจมน้ำตาย <laughs> เอาจริงๆ เพราะอะไร เพราะว่าเต่าบกเนี่ยมันจะอยู่บนบก และกระดองมันหนัก กระดองมันใหญ่ กระดองมันหนา ถ้าเราไปลงน้ำปุ๊บเนี่ยมันจะจมเลย แล้วเท้ามันอ่ะตีนมันอ่ะ มันจะไม่มีผังผืดติดกันอ่ะ มันว่ายน้ำไม่เป็น <laughs> มันจะจมน้ำตาย มันจะอยู่แต่บนบกนะครับ ถ้าพี่น้องเห็นพี่น้องอย่าไปโยนลงน้ำนะ เต่าที่กระดองเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกเต่าภูเขาเนี่ยมันมาที่SURIYALANDมันมากินอาหาร มันมาอยู่ตามนี่แหละ เดินอยู่ตามนี่แหละ มากิน ยอดไม้กินอะไรก็วนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ เห็นบ่อยมากนะครับ แต่มันไม่ลงน้ำนะครับเอาลองเอาไปไว้ใกล้ๆน้ำมันก็ขึ้นมา มันกินน้ำมันก็กินน้ำกินอะไรเหมือนสัตว์ทั่วไป แต่ว่ามันไม่ชอบน้ำถ้าลงไปอยู่ในน้ำมันจะว่ายน้ำไม่เป็น เขาเรียกว่าเต่าภูเขาหรือว่าเต่าบก ถ้าพี่น้องเห็นนะพี่น้องจำไว้เนี่ยกระดองเหลืองๆนะครับ คือเห็นเลย อย่าไปโยนลงน้ำนึกว่าจะได้บุญเดี๋ยวจะบาปเดี๋ยวเต่ามันจะตายนะครับ